กำลังตัด ต้นที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า ป่าช้าหมองนะครับ จะเอาไปเสียบเสียบตามริมตลิ่ง ครับ เนี่ยริมตลิ่งตรงไหนนี่นะครับริมตลิ่งทางด้านนี้ เห็นไหมครับทางด้านนี้ นี่แหละครับที่มันโดนน้ำกัดเซาะ ทุกๆปีทุกๆปีเลยนะครับโอ้โห เนี่ยนะครับจะเอามาเสียบๆตรงนี้แหละครับ เสียบแถวๆนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่น้ำมันกัดเซาะมาเยอะเลยนะครับ นะครับ เพราะมันเป็นไม้เป็นไม้โตเร็วนะครับเป็นไม้โตเร็ว นะครับ เนี่ยเวลานี่ขนาดหน้าแล้งนะครับช่วงนี้ก็เดือนมีนาแล้วนะครับ ก็ยังมีน้ำอยู่ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำมีตลอดทั้งปีแล้วก็ลึกด้วยนะครับ อ่า ห้วยหรือว่าลำ ลำคลองสาธารณะลำหนองน้ำสาธารณะเนี่ยนะครับมันลึกมากเลย นะครับมีมาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่ โอ้ยตั้งแต่โบราณโบราณนั่นแหละครับตั้งแต่มันมีแม่น้ำภูเขามันก็มีอยู่นี่ตลอดเลยนะครับ ยังไม่มีการตื้นเขินบางปีก็อาจจะมีการ ขุดลอกคลองเนี่ยนะครับ มันกัดเซาะลึกมากเลย เนี่ยนะครับผมถึงอยากจะทำให้มันดีๆหน่อยนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ มันกินมากเลยนะครับแต่ก็ยังดีมันก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ มองที่เป็นธรรมชาติมันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเป็นป่านะครับ เมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วเนี่ยครับก็เอาดินมา เป็น คันกั้นน้ำไว้ก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับเนี่ยกอไผ่ก็ยังมีอยู่เนี่ยครับผมจะปลูกแถวนี้แหละเพื่อที่จะให้กอไผ่มัน เป็นตัว ยึดกับ ตรงน้ำที่มันกัดเซาะเนี่ยตรงตลิ่งตรงนี้นะครับ ลึกมากเลยนะครับไม่ใช่น้ำตื้นๆนะครับเนี่ยน้ำเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ โน่นเลยเนี่ยส่วนตรง ตรงที่เห็นตรงนี้ก็คือ อ่าสระน้ำที่ที่ที่ได้ขุดไว้ที่เอาดินไปทำเป็นอ่าหนทางเป็นถนน นะครับและในขณะเดียวกันก็มีถนนรอบๆนี่ครับรอบๆเดินขับรถรอบได้เลยถ้าตรงอ่า คันกั้นน้ำเนี่ยทำเป็นใหญ่ๆก็จะสามารถที่จะทำเป็นถนนได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตังก็อาจจะ อาจจะทำนะครับอาจจะทำให้รถมันวิ่งได้ นะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมก็ ก็ลึกอยู่นะครับลึกอยู่ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็น หนทาง เลาะเลาะกับ ลำน้ำธรรมชาตินะครับ ด้านโน้นเลยนะครับไป ไปให้เห็นมุมสูงๆสักนิดนึง รถผมก็จอดอยู่โน่นแหละครับโน่น นี่การที่มันแม่มันเซาะ
อืมกอไผ่หน่อยค่ะมันมีกอไผ่ซุมนี้มันสิเหลืออยู่
ไปละ นี่แหละว่าให้มันเฮ็ดเฮ็ดคู่สระแบบนั้นละ
มันนี่กว้างมากกระดอกกระเดียเลย มันมีต้นไม้เขา
ไอ้อันนี้ก็เป็น กำแพงปิด เป็นพระนางกัน ปลูกกอไผ่ครับท่านผู้ชม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยกอไผ่นะครับ รอบนี้เอามาสามสิบต้นนะครับกอไผ่ แล้วก็เอาไอ้ต้นมะพร้าวอีกมาหกต้น และต้นขี้เหล็กอีกสิบยี่สิบต้นนะครับน่าจะพอดี อ่าเห็นไหมครับนี่นี่นี่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับโอ้ นะครับ เนี่ยนะครับปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกแล้วโอ้โห
ลำเค็มหอมคนปลาไปเลย
ปลูกแล้วปลูกแล้วโอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยแล้ว อ๋อ เออ <laughs> เออ
เต้ามีแห้ง
สแวงสมีแหงโอ้ยชีวิตล้มไปแล้วงานได้คุณ
อันนี้เป็นเบาหวานเนี่ย
<laughs> เมื่อวาน เมื่อวานขึ้นได้แล้วเมื่อกี้ <laughs> ตาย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  เออ เออ นี่นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มสวยงามแล้วนะครับโอ้โห นี่ได้แล้ว อยากจะพัฒนานะครับส่วนต่อไปโน้นถึงโน้นนะครับก็คงจะอ่า เอาดินมาใส่ขุดดินนะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับ จะลงทุนอีกสักสามสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ นะครับ เป็น เป็นยอ เป็นยอนี่นะครับยอเก่า เนี่ยนะครับ เป็นยอ เห็นไหมครับ อนาคตก็จะ ให้มันมีสภาพป่าป่าก็คงจะอย่างนี้แต่จะสะสางนะครับจะไถ เอารถไถให้มันเป็นโล่งให้มันดูสวยงามเลย นะครับ ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็นรีสอร์ทเลยเนี่ยนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ผมก็จะ เอาดินมาให้มันเป็นคัน เป็นคูเป็นคันน้ำนะครับกั้นน้ำเลย เนี่ยตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เอาออกนะครับ แต่ป่าที่มันเป็นอยู่ตรงนี้จะจะเอาจะไถออก เนี่ยนะครับจะปลูก จะปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ ผมจะไถออกให้มันโล่งแต่จะเพิ่มนะครับ เนี่ยนะครับ จะไว้ เนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้ ก็จะไถออก ปรับให้มันดูสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู นะครับ
ฮะ ของหลวง
<laughs> ของหลวงของหลวง
เว้าเด้อบาดเนี่ย เว้าเลย ถ่ายรูปไว้เพิ่นเนี่ยเพิ่นให้คอยรักษาวางสิ
คิดว่าออกบอกว่าถืออันบ้านยายใบไว้ที มีตู้แดะมีตู้ใบไว้ที มัน
เพราะมันมันสิไปเลิกมองอะไรนั่นน่ะ ก็ไปกลางไปขุดมาอะไรมาตัดไปวาง
วางแผนหาปลา
ก็แล้ว จะไปติ้วเขาแต่มันถือ
ปลาซิวหลายอยุ่นปะ
ตาขึ้นบ่อนยากยาก
อืม
ตามแก้ว ปลา ปิ้งปลามันก็ กินได้นี่แหละ
มันลึกถ่วมหัวปะเนี่ย
นะครับเลิกเดียวนะครับ
เจ
ไปกลางถ้ามองมากเลย มันเลิก มองมันเลิกปลูกแล้วต้องบัญญัติมาใส่บ้างบ้างนี่แหละทั้งถ้าเป็นห่วงบ้างนี่ มองนี่สิบ้านเพียงเดียวนี่มอง ผมมันตัดใส่บ้างนี่นึงแต่มันนี่ก็พ่อที่เป็นสามเหลี่ยมพ่อเดียว ปลูกแก่มากกับมาตัดตัดไปมองกลาง มาหารักนี่ก็พ่อ โอ้ยเอาปลูกไปเที่ยงอะไรตัว เออแล้วก็มาตัดใส่มองกลางตัด
นี่นะครับ เออตีตีเออเออ
แล้วเขาปลูก
มันเบิ่งหลายๆ
เป็นสามเหลี่ยม
มันบ่มีต้นไม้
เออคือคือเขาบ่บ่กลางตัดหน้า
เอามันคือเหี่ยวแล้วต้นขี้เหล็ก
บานเขาก็เอาแง่มาบ้านนี่บานมันก็ขึ้นเพิ่มกับบ่ชิวเขา มันกำลังมา
นี่ละนี่ละเออเลี้ยงมาเลย ตั้งหันละมาเอาทีทีมาเออ
เดี๋ยวมันจะกัดคน
โอ้ ลึกอยู่เด้เนาะ
เชื่ออยู่บ่บ้าน บ่ ซ้ำมันละน้ำ
เอาก็ตื่นเนี่ย ทางคุณทางไหนมันเลิกทางคุณน่ะเราเลิกเลิกเลิก
อืม ตามองสวย